จะพูดให้ฟังค่านายหน้าร้อยละยี่เอาก็ขึ้นเบิ้ง100 20 บาท 1,000ได้200เอา 10,000ได้เท่าไหร่ได้2,000 30,000ได้เท่าไหร่4,000 30,000ได้6,000 40,000 8,000 40,000กว่าเอาบัดนี้เท่าไหร่บัดนี้ หรือมีเพิ่มเติมวันนี้ก็ไม่รู้นะ
นี่เล่านิทานให้ฟัง
อันนี้เล่านิทานให้ฟังนะบัดนี้กูโมจักเขาค่าในหนาผู้เขาจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่นะ บักฮานะก็ไปถามมึงบัดนี้ ก็ตอนที่ว่าจะถมทำลานยางนะก็โปรยบัดนี้พากันฟื้นแล้วบัดนี้ ปักนายหนาก็โอ้ถ้าไปเต้นโดเต้นดองบัดนี้เอากูได้เงินแล้วเพิ่นว่า
พัน
ร้อยละยี่พันรถกูได้เท่าไหร่แล้วบัดนี้ พันรถบ่อยู่แล้ววะเพิ่นว่าเออทีมนั้นถมเบิดบัดนี้ ตาตั้มบ่ดินอยู่ไส อยู่ไสตั้มบ่ดินบ่ดินบ่ดินอยู่หม้องใด ว่าอึดอยากนึงบ่ดิน
พูดเอาพูดละแก๊สนี่ดิ
มึงสิอึดหยังนี่เด้ถึงหัวเฮือนกูนี่ก็เอาเท่าใดวะมึงสิถมผู้ไปถมบ่หนองหานพุ่นวะ นี่เด้นี่ถึงหัวเฮือนกูนี่ว่ะเออมึงจะเอาไปถมผู้ไปถมบ่หนองหานพุ่น เออถมหนองหานใครวะ ว่าสิถมจักรถมึงไปถามเจือเบิ่ง ไปถามพอไปถามปั๊บบัดนี้เออ ถ้าเงินกับ FC เขาถ้าเงินกับ FC โอ้ยกูว่าเนาะก็ได้ว่าเงินในถุงส่งมันคือออกมาฝอยแท้
คือเว้าโครงการ
มันคือออกมาฝอยแต่โครงการไงจังสั้นจังซี่สิเปิดลานยางงั้นเราต้องถมดินอย่างนั้นอย่างนี้ได้เพิ่นว่าเพิ่นฝอยพี่น้อง FC
สรุปบ่แม่นเงินเจ้าของ
บ่แม่นเงินเจ้าของพอบาท
หาเงิน FC
หาเงินกับ FC โอ้ยกูหลงเชื่อมึงอีห่ามึงบัดนี้
โอ้กูว่า
ในนิทานนี่เนี่ย
มันเริ่มสิใส่เงินแล้วเฮ้ยมันเริ่มสิเอาเงินออกมาใส่
กระดาษกระโดดแท้วะ สิซื้อหมดเลยครับ อย่างที่นี่สิซื้อแพงกว่าหมู่อีกบัดนี้ สิแพงซื้อแพงกว่าเขา5 บาทบัดนี้
กูก็สิไปเอาจากโรงงานมา
กูก็สิไปเอาอยู่โรงงานสีตังมาขายมึงสะดอกไป
ได้ตั้ง5 บาทเนาะ
เออกูก็สิบอกหมู่เขาอะน่ะ กูสิเอาค่านั้นนะกู ให้เขาวางบาทหนึ่งนี่ กูก็เอา4 บาทบาทนี่เออนะเขาก็มาพี่หมดละบัดนี้หมู่พวกกูสิโทรหาหมดเลยบัดนี้
มึงสิซื้อดิ ซื้อขายได้ดี
เอากูให้มึงเลยบาทหนึ่งอยู่ไสอยู่ไสอยู่ไสกูจะเอา4 บาทกูบ่เอาหลายดอกมันกูจะนั่งเอาอย่างเดียวเลยกู มาขายเบิ่ง
ซื้อแพงกว่าหมู่
เออกูสิแน่นอนเดี๋ยวซื้อก็ห้อมแพงก็บนโรงงานสีตังก็ไทยหัวอีกบัดนี้ครับพี่น้อง FC ในย่านนี้นะเออนะมันก็พิลึกพเดิกนะครับพี่น้อง FC แถวนี้เป็นของเราหมดอย่างเงินอย่างงี้เนาะ <laughs> ถมมันน่ะมัน
ซื้อแพงกว่าเขานิดหน่อยเขาก็มาขายให้เราทั้งหมดแหละ
ขาย FC ค่ะนะถ้าเราซื้อแพงถ้าเราซื้อแพงกว่าเขานิดหน่อยนะคะแล้วก็มาขายให้เราหมดแหละค่ะ อุดนำเด้อ เออ นะครับ โอ้ย หมู่พวกก็รถพ่วงวันนั้นมันพาไปซื้อนะนะ
กูสิโทรบอกเขามา
เสี่ยหมอกเสี่ยมี่นะ เลาะมาขายนะ มื้อนี้ก็จะโทรมาหมดเลย ข้อยเจ้าละบาทหนึ่ง
ขนาดกำไรแค่เงินสลึง 50 ตังค์
ขนาด ขนาด 20 ตังค์ 30 ตังค์ พี่น้องเอ้ย กำไรมันมิ่นเด้อนะครับ บ่ได้เหลือหลายเด้
เซ็นมา
เออ 5 บาทนี่ โอ้ย ครับ ยันต่ำ
บาทหนึ่งเขาก็แล่นมาแล้ว
เออ นี่เขาแล่นมาเลยนะ ก็สิเอาเลยบาทหนึ่งไป น้ำบ่ต้องเอานั่นน่ะ ก็จะเอา 4 บาทบัดนี้ครับพี่น้องเอ้ย กำไรเอาเลย บาทหนึ่งเอาเลย อ้าว พวงหนึ่งมันกี่ตันมานี่ เอ้า จักตันจะว่า เอา เขาให้ 30 ตัน 30 ตัน 500 บัดนี้ แล้วก็คูณเข้าไปบาทหนึ่งบัดนี้เป็นเท่าไหร่บัดนี้ เอาเนาะๆ แล้วบัดนี้ เที่ยวละ 30,000 กว่าบาทแล้วบัดนี้
บ่แม่นบ่ 50 500
50 ตัน 500
เออ 50 ตัน
อ่ะ ก็รวมตัวรถด้วยนะ เนื้อก็ได้ 30 ตัน 30 ตัน 500 เอาละแม่บัดนี้
เอาเงินล้านจะสิมา
เอาละแม่บัดนี้ครับ ถ้ายางมันโลละตัวนี้ 30 กว่าบาท เป็นเอาละแม่บัดนี้ พวงหนึ่งบ่เท่าใดบัดนี้ 30 ตันก็คูณเบิ่ง 38 บาท อัน 38 35 34 บาท เอาแม่
เสียดายเนาะ โครงการบ่ไป
ลองเบิ่งแล้วครับพี่น้อง FC นะ
เสียดายเด้เนาะ
<laughs> ลองเบิ่ง เขาบ่เว้าพื้นเลยบัดนี้ <laughs> บ่ได้เว้าพื้นพอเม็ดเลยบัดนี้ บ่ได้เว้าเลยบัดนี้ โอ้ย
ไม่ต้องห่วงว่าเรา ใครจะไม่มีคนมาขายให้เรานะคะ แค่เราซื้อแพงกว่าคนอื่น
นั่นละ
นิดหน่อย เขาก็มาขายให้เราหมดแล้วค่ะ
ออกมาเว้าเหย้า FC เพิ่นเนี่ย ออกมาเว้าเหย้า FC บัดนี้
เป็นห่วงย่านบ่มีคนมาขายให้
เพราะว่าอะไรตอนนั้นเนาะ ก็ โอ้ FC ก็เป็นห่วงไอ้เนาะ มันใช้ทุนเยอะได๋ แม่นบ่ นะครับพี่น้อง FC มันใช้ทุนหลายได้บัดนี้ 10 ล้านมันสิอยู่ติครับพี่น้อง FC นะ ในย่านนี้นะ มันเป็นธรรมดาเด้อกกยาง เฉพาะหลินๆ แต่หลังคาเฮือนเนี่ยนะ เดือนนี้เขาได้เดือนละ 4-5 หมื่นพุ้นเด้อ บ่แม่นหลินๆ เด้อ ซุมยางหลายๆ เนี่ยนะ
วีคละ
วีคละ 4-5 หมื่นพุ้นเด้อ พี่น้อง FC เขาใช้เงินมีแต่ใบพัน ใบพันพุ้นใด เออ จะซื้อปลาทูก็ยังใบพันซื้อพุ้นครับ <laughs> เออ นะ ซื้อปลาทูกินกันยังใบพันพุ้นเด้อครับ พี่น้อง FC เศรษฐกิจบ่แม่นพอดามพอดีเด้อ นะ โครงการล้มเครียดผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหละ เครียดแล้ว นี่นะคะ รถเราไม่เอาค่ะ มือสองค่ะ เราจะมือหนึ่งเลยค่ะ หนูก็คิดได้นะ หนูก็คิดว่าหนูจะขับไปได้ค่ะ จากกกล้วยไปมุกนะคะ นะ นะ เปิ้นว่าครับพี่น้อง FC นะ เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ เป็นจั่งใดบัดนี้ เป็นจั่งใด เพราะอะไรครับ โครงการล่มบัดนี้ โครงการอะไร โครงการล่มบัดนี้ครับพี่น้องเอฟซี บ่ได้เว้าพื้น เฮาบ่เว้าฮอดพื้นบัดนี้แน่ เป็นจั่งใด เอากดไลค์ด้วยนะ เข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยพี่น้องเอฟซีนะ
อันที่จริงแล้วคันมันมีโครงการอีหลีก็เฮาก็เป็นตาได้นำอยู่เด้เนาะ
บ่ มันก็สิคุยกับเอฟซีมันเลยล่ะ เหย้าบัดนี้ เหย้าเด้ เหย้าเด้บัดนี้
ให้มันได้สร้างก่อนว่า
ให้มันได้สร้างก่อน จะได้สัญญามัน
เอามีได้โครงสร้างแล้ว เขาคือสิบ่มาทุบเอาปูน
เออ ครับพี่น้องเอฟซี นั่นล่ะ นั่นล่ะ เหย้า เห็นบ่
หัวสมองเนาะ
เห็นไหม เพิ่นบอกเขาบอกเขาแบ้ เขาบอกเขาแบ้ เห็นบ่
กิจการจะล้มเหลว แต่ว่าโครงสร้างการปลูกสร้างในตรงนั้นยังไงมันเป็นที่ดิน
เห็นบ่ มันไปบ่ได้ เห็นบ่ครับ เขาบอกเขาแบ้ เอฟซีเฮ็ดให้บัดนี้
เป็นของกูหมด
โบยครับ เพิ่นว่าขี้คุยว่าสิเป็นศูนย์เรียนรู้อย่างนั้นอย่างนี้ นักเรียนสามารถมาดูได้ผู้ใดครับพี่น้อง <laughs> จื่อได้อยู่ติ เออ โอ้ย ข้อยว่าเนาะ มาสร้างว่าแท้บัดนี้
เคยไปเกือบ่
บ่ บ่เลย จักสูตรใดหัวอาหารบัดนี้ กำพึกให้มันแล่นลงบัดนี้ จักมันป่วย จักมันโซ่ครับ บ่รู้บัดนี้ กำหัวอาหารพึกให้หันหลังใส่เลย จักกินบ่กินก็อย่าหัวมึงเลยบัดว่า นะครับพี่น้อง นะ บ่ได้เขาเฮ็ดให้ละอย่าเลยบัดนี้ เห็นไหม มันเป็นหลักเป็นการอะไรสักอย่างไหม เออ คิดว่าจะเฮ็ดให้โลด เห็นบ่
คือว่าเฮ็ดได้คือเขา
มันสู้อาหารไม่ได้บัดนี้ เพราะอะไร จะวิ่งรถไปอะไร ข้าวโพดสับนู่นไปที่มุกบัดนี้ อาหารก็ไปเอากับเขาบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอฟซี ภาษาข้าวโพดสับมันถืกกว่าหั้นก็มี
10 กว่าบาท
เออ 20 กว่าบาท บัดนี้ไปเอาถุงขาวๆ ถุงละ 100 บัดนี้มันสิเหลือ บัดแบ้ขายตัวละ 500 โอ้ย
หมดทั้งหัว
กำไรรอดพื้นเท่านั้นตัวนะครับ พี่น้องเอฟซี แม่นบ่ เออ เฮ็ดไปตายจังเฮ็ดมันหลุบ แม่นเฮ็ดมันพอเมื่อยน้ำมันไปกับเท่าไหร่ล่ะ ไปกลับหมู่แม่น 1,000 อยู่อยู่บ่ เออ ซื้อหัวอาหารเท่าไหร่บัดนี้ ซื้อข้าวโพดสับเท่าไหร่บัดนี้ บัดแบ้ตัวละ 500 โอ้ย
ขายหมดคอกเลย
ขายหมดพอดก็บ่ได้ฮอดค่าหัวอาหารครับพี่น้องเอฟซี ไปเลี้ยงหาสิแตกหยัง เลี้ยงมันเมื่อย <laughs> แม่นบ่พี่น้องเอฟซี โอ้ย คิดหมากินความคิดเท่านั้นแล้วครับพี่น้องเอฟซี
อันนี้บ่ได้ว่า
เออ นะ
บ่ได้ว่าชมเจ้าของเด้
บ่ได้เว้าได้ครับพี่น้องเอฟซี ขายนามาแปดท่งก็บ่พอ <laughs> เออ นะ
เลี้ยงควายนี่เฮาก็เฮ็ดธุรกิจฟางนี่
ครับผม
ทั้งขายไปนำ ทั้งให้ควายเจ้าของกินนำ
ครับผม ก็อย่ามันก็บ่ได้ซื้อหัวอาหารมันกินเนาะพี่น้องเอฟซี มันจะกินหยังก็อย่าหัวมันแหละ เฟืองบ่อึดเนาะ เอาก็อัดให้มันกินนะ บ่ได้ซื้อเขาเนาะ เออ นะ ว่ากินบ่กินก็อย่าแล้ว ข่อยถิ่มเฟืองมันยังจะกิน มันหิวนะครับ
จ่อยก็ซ่างมัน
ก็อย่าหัวมันแล้วครับพี่น้อง บ่มีหญ้าเนาะ